สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากความเคลื่อนไหวของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะฮะ อาจารย์อานนท์นั้นเนี่ยนะทุกคนรู้จักอาจารย์มากยิ่งขึ้นหลังจากที่อาจารย์นั้นไปออก ทีวี แล้วก็เป็นการดีเบตระหว่างอาจารย์กับรุ้งปนัสยา ปรากฏว่ารุ้งก็ถูกอาจารย์นั้น จัดการด้วยข้อมูล ข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะ ทำให้รุ้งนั้นตายคาจอไปเลยโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ การจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นเวลาอาจารย์อานนท์เขียนอะไรบน เฟซบุ๊ก เนี่ยก็มักจะมีบรรดา กลุ่มที่เห็นต่างไม่เห็นด้วย หรือไม่พอใจอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะเข้ามา เขียนข้อความ ให้ร้าย หมิ่นประมาท ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งอาจารย์อานนท์นั้นเนี่ยประกาศผ่านหน้า เฟซบุ๊ก เนี่ยนะว่า จะดำเนินการในการแจ้งความ ดำเนินคดีกับบุคคลที่หมิ่นประมาท และเงินที่ได้จากการดำเนินคดีนั้นก็จะไปจัดซื้อจัดหาชุด พี พี อี ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยมีทนายท่านหนึ่งนั้นอาสาในการทำคดีให้ เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เงียบไประยะหนึ่ง ปรากฏว่าวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นั้นได้เขียนข้อมูลบน เฟซบุ๊ก แบบนี้ บอกว่ามายื่นฟ้องกับน้องทนายที่ศาลอาญารัชดา ขอเชิญทัวร์มาลงเราจะขอชุด พี พี อี หรือหรืออื่นๆไปทำการกุศลกระเช้าไม่รับมาลัยดอกไม้ไม่รับกราบตีนก็ชักตีนหนีนะครับ เชิญทัวร์มาลงครับหักค่าทนายแล้วทุกบาทผมจะทำบุญให้เกลี้ยง นี่ครับ อาจารย์นั้นเนี่ยนะครับไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนะฮะแต่ว่าไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาหลังจากนี้เนี่ยศาลก็จะทำสำเนาคำฟ้องเนี่ยนะคุณผู้ชม ส่งไปยัง จำเลย นะฮะ ที่ ถูกฟ้องดำเนินคดี รอดูแล้วกันครับใครบ้างที่ เคยเข้าไปบูลลี่ เข้าไปใช้คำไม่สุภาพ ไปหมิ่นประมาทอาจารย์อานนท์เอาไว้ เวลานี้อาจจะร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะฮะ เพราะอีกไม่นาน คงจะมีสำเนา คำฟ้อง ส่งไปให้ที่บ้านแล้วก็มีการนัดหมายเพื่อที่จะไต่สวนกันต่อไป ดูแล้วกันนะครับใครจะเป็นผู้โชคดี กันบ้างแต่นี่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคนที่ใช้ โซเชียลมีเดียนะฮะ ไม่ใช่คุณจะใช้พฤติกรรมหยาบคายกับใครก็ได้ เพราะทุกอย่างนั้นมีกฎหมายรองรับมีกฎหมายควบคุมคุณจะไป ต่อว่ากล่าวหาใคร แบบเสียเสียหายหายไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าใช้เพื่อให้โทษกับตัวเอง ไม่อย่างนั้นจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้รับหมายศาลอยู่ที่บ้าน รอดูครับว่าจะมีใครกันบ้างหลังจากนี้ มีจำนวนสักกี่คน กี่ราย อาจารย์นั้นจะได้เงินไปทำบุญจำนวนเท่าไหร่ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์อานนท์ล่วงหน้าครับ